คืนนี้ทีมใหญ่มีสะดุดแน่นอน แต่จะเป็นทีมอะไร เพราะงั้นต้องมาฟังมุมมองก่อนเกมกันก่อนค่ะ มุมมองก่อนเกมประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปฟังมุมมองของค่ำคืนนี้ พี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตัน ฟอร์มช่วงหลังนี่น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะพวกเขาไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว แถมตอนนี้ก็รั้งอยู่ท้ายตารางอีกด้วย แม้บางเกม พวกเขาจะมีจังหวะสวนกลับที่อันตราย แต่ปัญหาหลักๆยังคงอยู่ที่ความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย และเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายๆเมื่อเจอกับทีมที่ครองบอลได้ดีค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะคะ แม้ระยะหลังจะมีสะดุดให้เห็นบ้าง แต่โดยรวมแล้วพวกเขายังถือว่ารักษามาตรฐานของทีมลุ้นแชมป์ได้ดีค่ะ จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความหลากหลาย ทั้งเกมริมเส้นและการต่อบอลค่ะ และถ้าลองย้อนกลับไปดูจากสถิติการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะคะ ก็จะเห็นว่าอาร์เซนอลนะคะเหนือกว่าอย่างชัดเจน เพราะอาร์เซนอลเก็บชัยชนะรวดเลยนะคะ ห้า นัดติดไม่แบ่งให้วูล์ฟแฮมป์ตันเลย เพราะงั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันค่ะ ทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะคะกำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นนะคะ ในแนวรับบาดเจ็บอาจจะต้องมีการปรับทัพพอสมควรเลย ส่วนอาร์เซนอลเองนะคะ ก็มีโปรแกรมเตะที่ถี่มาก อาจจะต้องมีการ rotation บางตำแหน่งนะคะ แต่ภาพรวมแล้วยังดูสมบูรณ์กว่าทางเจ้าบ้านเยอะค่ะ แล้วในภาพรวมคืนนี้นะคะ มองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าทั้งคุณภาพของทีม แล้วก็สถิติ แม้นัดนี้จะเป็นเกมเยือนแต่เชื่อว่าพวกเขาก็ยังสามารถคุมจังหวะเกมได้ตลอดทั้งเกมค่ะ ขอคาดการณ์ว่าวูล์ฟแฮมป์ตันศูนย์อาร์เซนอลสองค่ะ หรือพี่ๆคิดว่าวูล์ฟแฮมป์ตันมีสิทธิ์ลุ้นแบ่งแต้มก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเป้ยด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่สองค่ะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างอาราบักเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลที่จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านอาราบัก แม้ผลงานล่าสุดในยูฟ่านี่เพิ่งจะแพ้มา แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแรง มีวินัยเกมรับที่ดี และขึ้นชื่อจังหวะสวนกลับเร็วค่ะ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะคะ แม้ฟอร์มในยูฟ่านี่อาจจะยังไม่สม่ำเสมอ แต่ในห้านัดล่าสุดนี้พวกเขาก็แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะคะ จุดเด่นคือพลัง ความเร็ว และเกมริมเส้นที่สร้างโอกาสได้ดีค่ะ แล้วในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้นะคะ ทางอาราบักมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อรูปเกมแต่อย่างใดนะคะ ส่วนทางนิวคาสเซิลนะคะ ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บบางรายนะคะ พวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้นะคะ ยังไม่น่ามีผลกระทบต่อรูปเกม ทั้งสองทีมน่าจะพร้อมมากนะคะสำหรับเกมในคืนนี้ เพราะงั้นเรามาดูภาพรวมของเกมคืนนี้กันนะคะ มองว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุก เพราะทั้งคู่นะคะ ต่างก็มีจุดเด่นในเกมรุกที่การแลกและการเล่น น่าจะจบเกมแบบแบ่งแต้มกันไป และมีแนวโน้มที่จะจบด้วยสกอร์สูงด้วยนะคะ ขอคาดการณ์ว่าคาราบักสอง นิวคาสเซิลสองค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สาม ยังอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ โบโดกิม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน ที่จะแข่งกันในเวลาตีสาม และนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านโบโดกิม ฟอร์มช่วงหลังในยูฟ่านี่เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้ว จุดเด่นคือเกมในบ้านที่เล่นได้อย่างดุดัน เกมรุกก็มีความเร็วและเล่นด้วยความมั่นใจสูงค่ะ ส่วนทางอินเตอร์มิลานนะคะ ฟอร์มช่วงหลังในยูฟ่านี่ก็เริ่มกลับมาดีเช่นกันค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะสะดุดแพ้ติดต่อกันมา ก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะในนัดล่าสุดค่ะ แล้วจุดเด่นของพวกเขาคือเป็นทีมที่เล่นกันอย่างมีระบบ แดนกลางก็คุมจังหวะได้ดี และก็มีประสบการณ์ในเวทียุโรปสูงด้วยค่ะ เพราะงั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันค่ะ ทางโบโดกิมนะคะมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อยนะ ไม่น่ามีผลกระทบต่อรูปทีมหรือแกนหลัก ส่วนทางอินเตอร์มิลานก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงบางรายนะคะ ยังสามารถจัดชุดที่แข็งแกร่งลงสนามได้ค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ เลยมองว่าอุปสรรคของอินเตอร์มิลานไม่ใช่อยู่ที่อาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะคะ แต่น่าจะเป็นที่สภาพอากาศของทางบ้านโบโดกิมมากกว่านะคะ ที่มีอากาศหนาวเย็น อาจจะทำให้ผู้เล่นของทางอินเตอร์มิลานนะคะ ปรับตัวค่อนข้างยาก แล้วมองว่านะคะ ทางเจ้าบ้านโบโดกิม อาจจะใช้ความได้เปรียบจากตรงนี้นะคะ เบียดคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าโบโดกิมสอง อินเตอร์มิลานหนึ่งค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สี่ค่ะ ยังอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ คลับบรูซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามตรงค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านคลับบรูซฟอร์มช่วงหลังในยูฟ่านี่ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้ว พวกเขามีวินัยเกมรับที่ทำได้ดี และเกมในบ้านก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง แต่เมื่อเวลาต้องเจอกับทีมระดับท็อปก็มักมีปัญหาเรื่องความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายค่ะ ส่วนทางแอตมาดริดนะคะ ฟอร์มช่วงหลังนี่แม้จะสะดุดแพ้ในนัดล่าสุดมา แต่พวกเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่น เล่นอย่างรัดกุม และสวนกลับได้อย่างแม่นยำค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปดูสถิติการพบกันนะคะ ในนัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ในรอบแบ่งกลุ่ม ที่นัดแรกนะคะ คลับบรูซสามารถเอาชนะแอตมาดริดด้วยสกอร์ สองศูนย์ แล้วมานัดที่สองนะคะ ก็เสมอกันไปด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ทำให้เห็นได้ว่านะคะ แอตมาดริดไม่สามารถเอาชนะคลับบรูซได้เลยตั้งนัดหนึ่งค่ะ เพราะงั้นต้องมาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันค่ะ มีรายงานว่าคลับบรูซนี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ พร้อมมากในเกมคืนนี้ ในขณะที่แอตมาดริดนะคะ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บบางราย อาจจะต้องมีการปรับแผนหรือ rotation เล็กน้อยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัด แล้วน่าจะหาจังหวะจบสกอร์ได้ยาก แต่ด้วยคุณภาพของทีมและประสบการณ์ ทางแอตมาดริดน่าจะเบียดคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าคลับบรูซศูนย์ แอตเลติโกมาดริดหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับอาร์เซนอล ขอไปต่ออาร์เซนอล หนึ่งจุดห้า ค่ะ คู่ที่สอง คาราบักพบกับนิวคาสเซิ่ล ขอไปสูง สาม ค่ะ คู่ที่สาม โบโดกิมพบกับอินเตอร์มิลาน ขอไปรองโบโดกิม ศูนย์จุดห้า ค่ะ และคู่สุดท้ายคลับบรูชพบกับแอตมาดริด ขอไปต่อแอตมาดริด ศูนย์จุดห้า ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้นนะคะ ยังมีมุมมองอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมก็ได้เลย ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้ว ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้น ยังมีนะคะเนื้อหาและแนวคิดที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกมได้มากขึ้น และมองรายละเอียดในสนามนะคะ ได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วย หากสนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ